สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับบาร์เซโลนาครับต้องการตัวของแอนโทนีไปร่วมทีม โดยในช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมาแอนโทนีเป็นที่สนใจของสโมสรบาร์เซโลนาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยราคา 100 ล้านยูโรเลยทีเดียว สื่อสปอร์ตจากสเปนครับได้ออกมาเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาครับเคย list รายชื่อของแอนโทนีในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาบาร์เซโลนามีแผนที่จะดึงตัวแอนโทนีเข้าสู่ทีมเพราะว่าพวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงทีมนั่นเอง นักเตะที่บาร์เซโลนา list รายชื่อไว้ก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็แอนโทนีแต่อย่างไรก็ตามบาร์เซโลนาไปคว้าตัวของเลวานดอฟสกี้บาร์เซโลนาคิดว่าแอนโทนียังเด็กเกินไปนั่นเอง โดยเลวานดอฟสกี้ดูจะมีวุฒิภาวะมากกว่านั่นเองบาร์เซโลนาก็เลยตัดชื่อของแอนโทนีออก โดยแอนโทนียิงประตูให้กับแมนยูไนเต็ดไปแล้ว1ประตูในเกมที่พบกับอาร์เซนอลแอนโทนีครับทำผลงานที่สโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยลงสนามไปแล้ว 82 นัดทุกรายการ ยิงไปแล้ว 24 ประตูกับ 22 แอสซิสต์งานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย